ครับผมกราบสวัสดีนะครับ สวัสดีอ่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ วันนี้นะครับเทคคอมแอนด์ซาวของเรานะครับ อ่าจะมาพาชมสินค้ามือสองราคากันเองนะครับ ราคาถูกๆนะครับ อ่าวันนี้เรา ไปชมกันเลยนะครับว่า มีอะไรบ้างนะครับ รายการแรกนะครับ นี่นะครับได้มานะครับเป็นตู้ อาร์ ซี เอฟ สิบสอง นิ้วนะครับหนึ่งใบนะครับ ประกอบไปด้วยนะครับตะแกรงปั๊มนะครับ ตู้ตัวนี้ตะแกรงปั๊มนะครับ นี่ตะแกรงมันครับ แล้วก็ด้านในก็มีฟิลเตอร์กันฝุ่นอย่างดีนะครับ ตะแกรงปั๊มนะครับฟิลเตอร์อย่างดีนะครับ แล้วก็ด้านในก็จะมี ดอก สิบสอง นิ้ว โอบอ้อม Maximizer นะครับ นี่ครับ โมเดลก็ โอ บี หนึ่งสองเจ็ดเจ็ด นะครับ ตัวนี้ หกร้อย วัตต์ที่ แปด โอห์มนะครับ โครงหล่อนะครับ โครงหล่อนะครับ ตัวนี้นะครับ อ่า ดอกนี้นะครับ แยกขายนะครับ มีหนึ่งดอกนะครับ มีหนึ่งดอกนะครับ เพราะว่าตู้ก็ได้มาใบเดียวนะครับ มีหนึ่งดอกนะครับ ขายใบละ ขายดอกละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับ ดอกลำโพงนะครับ แล้วก็ตู้ก็ขายใบละ หนึ่งพัน บาทนะครับ ใบละ หนึ่งพัน บาทนะครับ ตู้นะครับ มีเบ้าเสียบด้วยนะครับ แล้วก็มีลูกยางด้วยนะครับ ข้างล่างนะครับ ตะแกรงเป็นตะแกรงปั๊มนะครับ ฟิลเตอร์อย่างดีนะครับ กันฝุ่นนะครับ แล้วก็แหลมนะครับ เป็นแหลม driver สี่สี่ นะครับ เป็นรุ่น เอ เจ สี่สี่ห้า เอ นะครับ เป็นยี่ห้อโปรคาร์ดนะครับ พร้อมปาก แปดคูณแปด นะครับ ปากประมาณ แปดคูณแปด นะครับ นี่ครับ ปาก Point Source นะครับ driver สี่สี่ห้า เอ นะครับ ตัวนี้นะครับ ปาก ปากด้วยนะครับ driver ด้วยนะครับ ใหม่ๆเลย แถม C ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวละ อ่า ห้าร้อย บาทพร้อมปากนะครับ คือแยกขายนะ แต่ถ้าเอาไปพร้อมใช้งาน พร้อมเสียงดัง ครบชุดอย่างนี้เลยนะครับ ไปทั้งตู้ทั้งดอกทั้งอะไร อ่า พร้อมใช้งานเลยก็จะ อ่า ขายอยู่ใบละ สองพันห้าร้อย นะครับ ตัวนี้นะครับ สนใจก็ทักทายเข้ามานะครับ รายการนี้นะครับ ถัดมานะครับ เราจะพาไปดู รายการถัดมาอีกนะครับ ก็จะเป็นนะครับ อ่า หม้อเพิ่มไฟนะครับ หม้อเพิ่มไฟ สามสิบ แอมป์นะครับ เจริญสุขนะครับ หม้อเจริญสุขนะครับ สามสิบ แอมป์นะครับ รุ่นพิเศษนะครับ นี่ครับ นี่เต็มนะครับ แอมป์ อ่า คุณภาพเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามสิบ แอมป์นะครับ หม้อเจริญสุข หม้อแปลงไฟนะครับ เนี่ย หม้อเพิ่มแอมป์ หม้อเพิ่มไฟนะครับ step down นะครับ ตัวนี้นะครับ ราคานะครับ สามพัน สามพัน เจ็ดร้อย บาทนะ ตัวนี้ สามพันเจ็ดร้อย บาท ตัวนี้ราคา สี่พันห้าร้อย นะครับ อ่า หกสิบ แอมป์ ไซโย ทองแดงแท้ นะครับหกสิบแอมป์นะครับตัวนี้ ฮะตัวนี้ สี่พันห้าร้อย ตัวนี้ สามพันเจ็ดร้อย นะครับ ถัดมานะครับเราจะพามาชมนะครับพามาชมนะครับ cross ดิจิตอลนะครับ บี เอส เอส นะครับ เอฟ ดี เอส สาม สาม สี่ ที นะตัวนี้ cross สองทาง นะแท้นะครับแท้ แท้อังกฤษนะตัวนี้ครับแท้อังกฤษดูด้านหลัง นี่นะครับด้านหลังเป็น cross สองทางนะครับ cross สองทางแท้อังกฤษนะตัวนี้นะครับ นะ ตัวนี้ราคานะครับตัวบนเนี่ยราคาอยู่ที่ อ่า แปดพันห้าร้อยนะครับ แปดพันห้าร้อย นี่ แปดพันห้าร้อย นะครับ ถัดมามารานี่ สองหกศูนย์ อาร์ ที เอ นะครับตัวนี้ราคา อ่า หนึ่งหมื่น บาทนะตัวนี้แท้นะครับ ถัดมา Soundtech Soundtech ก็ราคาอยู่ที่ อ่า เก้าพันห้าร้อย บาทนะ Soundtech เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ ดี พี สองหก นะตัวนี้รุ่น เอช ดี เก้าสิบหก เค นะตัวนี้ สนใจก็ทักทายมาครับนะสำหรับ cross ดิจิตอลนะครับ ถัดมาเราจะพามาชม อ่า ตัวที่เข้ามาใหม่นะตัวนี้ อี คิว ทาดานะ อี คิว ทาดานะครับราคานะครับ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย cross เอ็ม บี เอ นะครับสามทางนะครับสอง สาม สี่ เอ็กซ์ แอล ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสาม หนึ่งพันสองร้อย บาทนะตัวนี้ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะ cross ดิจิตอลนะครับไอ้ cross อนาล็อกนะครับ แล้วก็ อ่า ได้มาใหม่ตัวนี้เอาตัวนี้ cross ทาดา สามทางสอง สาม สี่ เอ็กซ์ แอล เหมือนกันตัวนี้ก็ สวยๆใหม่เลยราคาอยู่ที่ อ่า หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะตัวนี้ ถัดมา อี คิว ดี พี เอ็กซ์ นะครับ ดี พี เอ็กซ์ อี คิว ดี พี เอ็กซ์ ราคาอยู่ที่ สองพันห้าร้อย นะครับนี่ สองพันห้าร้อย นะครับสวยๆเลย ดี พี เอ็กซ์ สองสองสามหนึ่ง นะครับ ตัวนี้เป็นรายการเพิ่มเข้ามาใหม่นะครับก็จะมานำเสนอเพื่อนพี่น้องนะครับ แล้วก็ อี คิว ตัวนี้สองชิ้นนะ เอช ดี สามหนึ่ง เอช คิว สามหนึ่ง อาร์ต นะครับ อาร์ต ตัวนี้นะครับ ขายนะครับคู่นี้นะครับขาย สี่พันเจ็ดร้อย บาทนะคู่นี้นะครับ แล้วก็ อี คิว เอ็น พี อี นะครับ อ่า สองแถวนะสามสิบเอ็ดแบน ก็มี low cut high cut นะแล้วก็ volume gain นะรุ่น จี คิว สองสามหนึ่ง ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะตัวนี้ หนึ่งพันเก้าร้อย นะ แล้วก็ My เอ็น พี อี นะครับ My เอ็น พี อี ตัวนี้สวยๆเลย ราคา อ่า หนึ่งพันหกร้อย บาทนะตัวนี้ หนึ่งพันหกร้อย บาท ประมาณนี้ครับนะสำหรับ อ่า ตัวถัดมา ที ดี เค ที ดี เค รุ่น D หนึ่งหกศูนย์ศูนย์ ศูนย์ D หมื่นหก นะครับ นี่ครับรุ่นนี้ครับ ที ดี เค D หนึ่งพัน หนึ่งหมื่นหกพัน นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ อ่า สองหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ ตัวนี้ครับ เป็น switching นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวล่างนะครับ เป็นหม้อแปลงนะ ที ดี เค เหมือนกัน เป็นรุ่น ที เอ็ม แปดพันสี่ นะครับ สี่ channel นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สองหมื่นเอ็ดพัน นะ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีโลเยนนะครับ เอสโลเยนอ่าโลเยน เอสพันสองนะครับ ตัวนี้นะครับ ราคา อ่า หกพันห้าร้อย บาท ราคานี้ไม่รวมส่งนะครับ ถ้ารวมส่งก็ อ่าเพิ่ม สองร้อย บาทเป็นค่าส่งนะ ตัวนี้เป็น หกพันเจ็ดร้อย รวมส่ง ถ้ามารับเองหน้าร้านก็ราคา หกพันห้าร้อย นะครับ แล้วก็มีโลเยนตัว พี สี่ร้อย ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย นะครับ มาเอาเลยนะครับ สี่พันห้าร้อย หกพันห้าร้อย นะครับ รับเองหน้าร้านนะครับ แต่ว่าถ้า อ่าใช่จัดส่งให้ก็ราคาบวกแท่นละ สองร้อย บาทนะครับ ค่าจัดส่งนะครับ ก็มี power หลายตัวอยู่นะครับ power พวกตัวนี้จะเป็น power ประกอบนะครับ ตัวนี้ก็มีหลายแท่นเลยหนึ่งแท่นสองแท่นนะครับ ตัวนี้แท่นละ อ่า ตัวนี้ขับเบสได้ข้างละ ขับเบสได้ข้างละสี่ใบนะครับ ข้างละสี่ดอกนะครับ ตัวนี้ครับสองแท่นนี้นะครับ อ่า ราคาอยู่ที่หนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทนะครับ นี่ ตัวนี้ขับเบสได้ข้างละสองนะครับ ราคาอยู่ที่ แปดพันห้าร้อย นะครับ เนี่ย แปดพันห้าร้อย นะครับ เป็นของ power อ่า ไบโพล่านะครับ ของอาจารย์จรัญซาวนะครับ บ้านโป่งราชบุรีนะครับ นี่ นะ ก็ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็ แปดพันบาทนะครับ ขับเบสข้างละสองเหมือนกัน ตัวนี้ ขับกลางแหลมข้างละสองถึงสามนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้กันกันนะครับ ตัวนี้ตัวละ สี่พันห้าร้อย นะ สี่พันห้าร้อย อันนี้ก็ สี่พันห้าร้อย นะครับ ขับกลางแหลมข้างละสองถึงสามดอกนะครับ ตัวนี้ นะครับ สนใจก็ทักทายเข้ามานะครับ แล้วก็มี power หน้าลายนะครับ ตัวนี้นะครับ power หน้าลายนะครับ อ่า เอ็น พี อี อ่า รุ่น พี ดี เอ สามร้อย นะครับ ตัวนี้นะครับ สามร้อย วัตต์นะครับ ตัวนี้นะครับ ราคานะครับ สองพัน อ่า สามร้อย วัตต์ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ อ่า สามพันห้าร้อย รวมส่งนะครับ ตัวนี้ครับ นี่ เอ็น พี อี ตัวนี้ราคา สามพันห้าร้อย รวมส่งนะครับ นี่ครับ สามพันห้าร้อย รวมส่งนะครับ ตัวนี้ครับ เอ็น พี อี นะครับ สามร้อย วัตต์นะครับ สามพันห้าร้อย รวมส่งนะครับ หน้าลายนะครับ power mixer นะครับ หอใจข่าวนะครับ ตัวนี้นะครับ สามพันห้าร้อย รวมส่งนะครับ ถ้ารับเองก็ราคาอยู่ที่ สามพัน บาท มาเอาเลยครับ สามพัน บาทนะตัวนี้ สามพัน บาทมาเอาเลยนะครับ แต่ถ้ารวมส่งให้ก็ไม่ถึง สามพันห้าร้อย นะเอา สามพันสองร้อย นะครับค่าส่งประมาณสองร้อยแล้วกันลดให้อีกนะครับลดลงมาอีกแล้วกันนะครับตัวนี้นะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับรายการสินค้ามือสองเข้ามาใหม่นะเพิ่มเติมเข้ามานิดหน่อยนะครับ สำหรับสินค้ามือสองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สนใจก็ทักทายเข้ามานะครับก็มี ดอกลำโพงนะครับเดี๋ยวดอกลำโพงให้ดูอีกดอกลำโพงสิบสองนิ้วเข้ามานะครับ ก็มีดอก สิบสอง บี เอ็ม นะครับ สามร้อย บี นะครับนี่ P Audio นะครับ บี เอ็ม สามร้อย นะครับตัวนี้นะครับ มีเหลืออยู่ อ่าแปดดอกนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับครอบหน้าใส่กันไว้นะครับ เหลืออยู่แปดดอกนะครับสวยๆเลยนะครับสวยๆเลย นะครับสวยๆเลยนะครับ ดอกสวยๆนะครับ ดอกลำโพงสวยๆแล้วให้ดูหน้าดอกนะครับว่าสวยแค่ไหน นี่ หน้าดอกสวยๆเลยนะครับ สวยแน่นอนนะครับมาดูได้ครับที่ร้านนะครับที่ร้านเทคคอมแอนด์ซาวด์อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับมาดู ที่ร้านได้เลยนะครับก็จะสามารถ ชมของจริงแล้วก็สนใจก็รับไปเลยนะครับมีของพร้อมนะครับตัวนี้นะครับสำหรับดอกลำโพง บี เอ็ม สิบสอง บี เอ็ม สามร้อย บี นะครับ ตัวนี้นะครับโครงหล่อนะครับ P Audio นะครับ แล้วก็จะมีมิกเซอร์นะครับพาดูมิกเซอร์ดีกว่านะครับ มิกเซอร์ Light Four นะครับ Spirit Light Four นะครับนี่ครับห่อไว้อย่างดีเพราะว่ามันสวยมากนะครับ นี่ครับ Soundcraft นะครับตัวนี้แท้อังกฤษนะครับ แท้อังกฤษแล้วก็มีกล่อง rack ไม้อย่างดีสวยๆนะครับกล่อง rack นะครับตัวนี้แถม rack ไปเลยนะครับราคาอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับพร้อม rack นะครับหม้อแปลงเดิมนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูหม้อแปลงนะครับ พอดีหม้อแปลงวางไว้ที่ที่หนึ่งครับ พาไปดูหม้อแปลงนะครับ หม้อแปลงของเขาก็จะ เป็นหม้อแปลงที่ อ่าเดิมๆเลยนะให้พามาดูนะครับ อ่านี่ครับหม้อแปลงครับ หม้อแปลงของ Soundcraft เลย ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ Soundcraft Light Four เหมือนกันนะครับห่อ ซีลพลาสติกไว้กันฝุ่นนะครับแล้วก็หม้อเขาอยู่ข้างล่างครับเป็นตัว อ่าไม่ใช่หม้อเดิมนะครับตัวนี้ทำจากสำรวยซาวนะครับ สำรวยร้อยเอ็ดนะครับสำรวยซาวนะครับหม้อแปลงนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ อ่าเจ็ดพันห้าร้อยเหมือนกันนะครับ มีกล่อง rack เหมือนกันนะครับตัวนี้ครับ มีกล่อง rack เหมือนกันนะ ส่วนตัวล่างนะครับ ตัวนี้ Soundcraft เหมือนกันนะครับ เป็นรุ่น Spirit Light นะครับ ไม่ใช่ Light Four นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ยี่สิบสี่ channel นะครับ แท้อังกฤษเหมือนกันนะครับ แต่ว่าหม้อแปลงไม่สวยนะครับนี่ครับหม้อแปลง แต่ว่าใช้ได้ปกติไม่กี่ไม่ hum นะครับ ขอร้องบอกเลยขอบอกเลยนะครับ ไม่กี่ไม่ hum นะครับแต่ก็สวยงามมากก็ซีลไว้อย่างนี้นะครับ ซีลพลาสติกไว้กันฝุ่นนะครับ สนใจทักทายเข้ามาตัวนี้นะครับยี่สิบสี่ channel ราคาอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย นะครับ ตัวนี้ยี่สิบสี่ channel ราคาอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย นะครับ ยี่สิบสี่ channel นะครับ Soundcraft แท้อังกฤษนะครับ Spirit Light นะครับ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ พร้อม rack เลยนะครับนี่ครับ มีฝาปิดด้วยนะครับ rack นะครับ ฝามันครับนะสนใจสอบถามเข้ามานะครับ ที่ร้านเทคคอมแอนด์ซาวด์อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับ สอบถามเข้ามาได้นะครับ หรือจะเป็นตู้ลำโพงเบสนะครับ ตู้เบส สิบแปด นิ้ว บี วี หรือเทอร์โบนะครับ เสียงกลางนะครับอ่าสองคูณสองนะครับสองคูณสองก็มีนะครับสองคูณสองปากหล่อนะครับ ปากฮอนโหลดนะครับ มีเยอะแยะนะครับนี่ครับนะเสียงกลางตู้ พี เอส สิบสอง นิ้วก็มีนะครับ สวยๆนะครับ ตู้ พี เอส สิบสอง นิ้วก็มีนะครับ สวยๆครับนะตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์อย่างดีเพจหลังสวยๆนะครับ นี่ครับใบละพันห้าเองนะครับ ถัดมาเราพามาชมอ่าตู้เบสเยอะแยะเลยด้านหลังนะครับ พามาชมนะครับ ตู้เบสนะครับนี่ครับ ตู้เบสนะครับ เดี๋ยวเปิดประตูก่อนครับ เปิดประตูจะได้แสงออกสว่างสว่างสวยหน่อยรายการแรกนะครับสำหรับตู้เบสของเรานะครับ ก็จะมี บี วี สิบแปด เทคคอม นะครับ ตะแกรงปั๊มนะครับ แล้วก็ขอบเหล็กสวยๆนะครับ ตะแกรงปั๊มขอบเหล็กนะครับ หูจับเหล็กนะครับนี่ครับ หูจับเหล็กทั้งสองด้านนะครับ ด้านละสองอันนะครับ บี วี สิบแปด นะครับ ขอบเหล็กนะครับ สังเกตขอบเหล็กนะครับ จะเป็นอ่าเหล็กอ่าหน้าเต็มนะครับ ขอบเหล็กบังไม้เต็มหน้าเลยไม่มีโผล่นะครับนี่ครับถือว่าขอบใหญ่นะครับ ขอบใหญ่นะตะแกรงปั๊มนะครับไม้อัดแท้นะครับยี่สิบมิลนะครับไม้อัดแท้เกรด A นะครับไม้อัดเกรด A แท้นะครับยี่สิบมิลนะครับไม้อัดนะครับ ขอบเหล็กนะครับ ตะแกรงปั๊มนะครับ หูจับเหล็กนะครับ ใส่เพจหลังสวยๆด้วยนะครับ เพจหลังก็จะเป็นประมาณแบบนี้นะครับ ด้านหลังนะครับ ตู้นะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้เพจหลังนะครับ จะใส่แบบนี้นะครับ ใบละนะครับ ตัวนี้นะครับตะแกรงปั๊มนะครับ ขอบเหล็ก หูจับเหล็ก เพจหลังนะครับ ขอบเหล็ก ตะแกรงปั๊มนะครับ บี วี สิบแปด เทคคอม นะครับ กว้าง ห้าสิบหก สูง แปดสิบ ลึก แปดสิบ นะครับ ใบละ สามพันสองร้อย นะครับ มีเยอะนะครับนี่ครับมีเยอะนะครับ แล้วก็มีทั้ง บี วี แล้วก็เทอร์โบนะครับนี่อันนี้เทอร์โบนะครับ เทอร์โบก็เหมือนกันนะครับใบละ สามพันสองร้อย เหมือนกันนะครับขอบเหล็กตะแกรงปั๊มหูจับเหล็กอย่างดีนะครับนี่นะครับเทอร์โบสิบแปดนะครับเพจหลังด้วยนะครับใบละ สามพันสองร้อย นะครับแล้วก็มีแบบราคาถูกนะครับนี่ครับ ขอบเหล็กนะครับแล้วก็ตะแกรงเหล็กฉีกนะครับตะแกรงเหล็กฉีกแบบนี้นะครับ ขอบเหล็กป้ายเหล็กเหมือนกันนะครับ แล้วก็เพจหลังนะครับแต่ขอบเหล็กไม้อัดแท้ยี่สิบมิลเกรด เอ เหมือนกันนะครับ นี่ครับป้ายโลโก้เพจหลังนะครับเบอร์โทรศูนย์ เก้า สาม สอง ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง เก้า ห้านะครับเบอร์ร้านแบรนด์เทคคอม นะครับก็สอบถามเข้ามาได้นะครับสำหรับตู้เบสนะครับสิบแปดนิ้วนะครับ บี วี สิบแปด เทคคอม นะครับ ทั้งตะแกรงปั๊มนะครับแล้วก็ตะแกรงฉีกนะครับตะแกรงฉีกราคาใบละ สองพันเจ็ดร้อย นะครับ ตะแกรงปั๊มก็ใบละ สามพันสองร้อย นะครับนี่ครับนะตะแกรงปั๊มก็มีตะแกรงฉีกก็มีนะครับ สีเยอะแยะเลยครับอ่าสต็อกไว้อ่า เตรียม อ่า รอลูกค้ามารับเลยนะครับก็คือลูกค้ามานะครับคุณลูกค้ามาถึงร้านนะครับมาดูชอบใจถูกใจนะครับก็สามารถรับกลับบ้านได้เลยนะครับไม่ต้องรอนะครับมีของพร้อมรับกลับบ้านได้เลยนะครับทั้ง เสียงกลางแล้วก็ทั้งตู้เบสนะครับ บี วี สิบแปด เทคคอม เนี่ยก็จะกว้างห้าสิบหกนะครับสูงแปดสิบลึกแปดสิบนะครับตะแกรงฉีกก็ใบละ สองพันเจ็ดร้อย นะครับ ส่วน บี วี สิบแปด เทคคอม ตัวท็อปนะครับตะแกรงปั๊มหูจับเหล็กขอบเหล็กนะครับเพจหลังนะครับก็จะใบละ สามพันสองร้อย นะครับนี่ครับ ก็มีเยอะแยะนะครับฝั่งนี้นะครับเป็นตะแกรง ปั๊มตัวท็อปนะครับนี่ครับทั้งหมดเลยนะครับทั้ง บี วี และเทอร์โบนะครับ นี่ครับเทอร์โบเราก็มีนะครับตะแกรงฉีกนะครับ ตะแกรงฉีกก็จะราคาราคา เดียวกันเลยทั้งเทอร์โบและ บี วี นะครับก็คือ สองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับก็จะแถมเพจหลังให้นะครับตะแกรงฉีกนะครับส่วนด้านข้างจะเป็นหู หูจกหูจับไม้นะครับ อ่าสอบถามเข้ามาได้นะครับหรือจะเอามือมือสองที่ท่านใช้แล้วนะครับเบื่อแล้วนะครับใช้แล้วเป็นมือสองนะครับเบื่อแล้วก็อยากมาเปลี่ยนสูตรใหม่เอา มาใช้ของเทคคอม อ่าอยากจะสนใจอยากจะลองเสียง ลองฟังเสียงลองใช้ ตู้เบสของเทคคอมของเรานะครับ ก็เอาตัวที่ใช้แล้วที่เบื่อแล้วมา turn อยากลองฟังของเทคคอมก็เอามา turn ได้นะครับมา turn ได้มาตี turn ได้นะครับเอาของใหม่ไปเอามือสองมานะครับ ราคาก็ เป็นราคามิตรภาพนะครับราคาก็เป็นราคา มาตรฐานนะครับ ตี turn แลกเปลี่ยนนะครับ ส่วนต่างก็เพิ่มกันมานิดๆหน่อยๆไปนะครับตาม ที่เราตกลงกันนะครับ นะก็คือนะครับ บี วี สิบแปด นะครับกว้างห้าสิบหกสูงแปดสิบลึกแปดสิบนะครับมือหนึ่งนะครับใบละ สองพันเจ็ดร้อย นะครับ ตัว ตะแกรงปั๊มนะครับ ตัวท็อปนะครับ หูจับเหล็กตะแกรงปั๊มเพจหลังนะครับตัวนี้ก็จะ ใบละ สามพันสองร้อย นะครับก็มาแลกตีเทิร์นกันได้นะครับ มาได้เลยนะครับมาหน้าร้านมาดูสินค้าจริงนะครับ ถูกใจก็ค่อยจัดไปนะครับอสอบถามเส้นทางนะครับหรือสอบถาม สินค้าก็ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สาม สอง ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง เก้า ห้า นะครับเบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์แล้วก็เบอร์โทรเลยนะครับเบอร์เดียวเลยนะครับ ถ้าเบอร์อื่นก็ไม่ใช่นะครับถือว่า ของเราเบอร์เรานะครับมีเบอร์เดียวนะครับ ศูนย์ เก้า สาม สอง ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง เก้า ห้า นะครับที่ร้าน เทคคอม แอนด์ซาวด์ นะครับอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับสอบถามเข้ามาได้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ